สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพามาดู ฟาร์มหนูครับจากที่จะเลี้ยงเล่นๆครับ ก็กลายเป็นธุรกิจย่อมๆนี่คือคุณลุงผมเองครับคุณลุงอ้วน อันนี้หนูตัวนี้ กี่เดือนนะครับเนี่ย
ปีโอ้เลยสี่เดือน
สี่เดือนครับโอ้โหดูครับนี่ แม่พันธุ์พ่อพันธุ์เนาะ
อืม
ดูครับลูกครับ นั่นมีลูกลูกนี้กี่เดือน
ลูกนี้มันจำถึงเดือน
ยังไม่ถึงเดือนครับโอ้โหนี่นี่ตัวเมียกี่ตัวนี่
ตัวเมียสองตัว
อ่ะมันไม่กัดลูกมันบ่
ไม่กันนี่ลูกมันทั้งหมดเมียสองตัว
อ๋อตัวเมียสองตัวตัวผู้สองตัว
ดูผู้ตัวเดียว
ตัวผู้สาม ตัวผู้ตัวเมียสี่ตัวตัวผู้หนึ่งตัวใช่บ่
ไม่ใช่ลูกมัน
อ๋อลูกอ๋อเป็นลูกมันคนละรุ่นอืม
อืม อืม ตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเมียตัวหนึ่ง
ตัวผู้อ๋อนี่เป็นแม่พันธุ์สองตัวกับ
พอพัน
ตัวผู้หนึ่งตัว
แม่แม่หนึ่งตัว
ในอีกบ่อบ่ออื่นครับ บ่อเปอร์เซ็นต์
หัวนี่
อันนี้เวียมรูดใจดิ
ในเมื่อนี่นะ
อืม
งานนี้จะ
นี่ครับมีหลายบ่อ
วันนี้จะ
โอ้
วันนี้จะ
โอ้โหครับส่งครับส่งส่ง ลุงส่งอ่ะ ขายส่งไหมถ้ามีคนติดต่อมา
เออ ติดต่อก็ส่งมีโกนเวียตีนไหม
สนใจเดี๋ยวเอาเบอร์โทรไว้เลยครับเดี๋ยวผมจะแปะเบอร์โทรไว้ให้ตัวโอ้ซุ้มนี้หนึ่งสองสามสี่แปดครับลูกสองรุ่นครับนั่นนะ นู่นครับ โอ้โหครับ เยอะจริงครับตอนแรกแกคิดจะเลี้ยงเล่นๆครับดูครับ
ด่วน
โอ้โห อืมปีหนึ่ง รายได้แบบ แต่แกไม่ค่อยจะขายหรอก <laughs> แกชอบแกแกชอบเลี้ยงดูเล่น
มัน เอ๊ะไม่ใช่ขายแหละแต่ ช่วงนี้มันมีใครซื้อแบบว่า แบบว่าโควิด
โควิด
อืม อันนี้
เดี๋ยวครับโอ้โห ผมเพิ่งจะมาครับ นึกว่าแกเลี้ยงเล่นๆครับ อันนี้ นี่บ่อหนึ่งประมาณหกตัวเจ็ดตัวบ่อละหกเจ็ดตัว
อันนี้เลย
นี่ครับอันนี้รุ่นโอ้รุ่นเดียวกันหมดเลยเนาะ โอ้โห
อันนี้มันจะ
นี่บ่อ
อันนี้มันมันแค่เรื่องมันอย่าง
บ่อมาเยอะครับแต่ก็มีทุกบ่อเนาะทุกบ่อเลยบ่
อืมอันนี้ทำไม
นี่ นี่ครับ สนใจติดต่อได้ครับ โทรสั่งได้ครับเดี๋ยวแกบอกพื้นที่ อืมตูครับเกิดแม่พันธุ์พ่อพันธุ์แน่นอน
อืม อย่าโทรมาได้อย่าอยู่นะ
คู่คู่พ่อพันธุ์นี่ พ่อแม่พันธุ์คู่คู่ละหนึ่งพันบาทครับสนใจติดต่อได้ครับ นี่ตรงนี้ อันนี้จับไว้ไหนบ่
จับว่าเรื่องนี้เนี่ยมุย
อืม นั่นเคยเปลี่ยนเกาะตุ้ยหนีบหางบ่
ตี
เนี่ยมีที่หนีบครับในการจับครับ
อันนี้สั่งมาเป็นพันแน่
โอ้นี่สั่งมาจากสุพรรณ แม่พันธุ์
เจ๊แม่ นี่
อ๋อตัวหนีบ
เอ้จำอยู่ทำไมไว้ อยู่มองไว้
นะ นี่แกจับ
ไอ้ไว้
ให้
ไว้อะ
จับให้ตัวหนึ่งครับ
เอาไว้
เดี๋ยวนี้ครับ
ไว้กระบาลเลี้ยง เออ จูจูจูดิแจ้ง
นี่ครับจัดการเรียบร้อยแล้วครับ แกจับให้ตัวหนึ่งตัวนี้ น่าจะเกือบ เกือบสองโลครับ
จ้านะ เงียบเลยเงียบเลยไว้ที่ ใบเนี้ยเนี่ยมุย
นี่ครับของฝากครับวันนี้แกผูกข้อข้อมือหลานครับ แกก็ฝากคนละตัวแม่ผมตัวหนึ่ง อนุตัวนาหนูกับไอ้
เงียบเฮ้ยจะไปมาก่อน
<laughs> ของฝากครับ สนใจครับพ่อแม่พันธุ์ตัวละผมชวนเลยจ้ะ คู่ละหนึ่งพันบาท โอ้โหครับหนูหนูพุกครับ คลิปนี้ก็ ขอบคุณที่ เข้ามารับชมครับ เดี๋ยวผมจะแปะเบอร์เบอร์โทรไว้ด้านล่าง ขอบคุณมากครับ